กฐินอีกนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นขั้นตอนที่ 3ก็จะเป็นการถวายระฆัง
มาบ่ ยายเทิมมาบ่
หลังจากนั้นเราก็จะรับศีลรับพรแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับพร้อมกัน เพื่อที่บุญกุศลจะได้ส่งไปถึงตัวเราทุกภพทุกชาติ และก็ญาติพี่น้องเจ้ากรรมนายเวรนะครับ และลำดับต่อไปนะครับ กระผมขออนุญาตเป็นตัวแทนพระคุณเจ้านะครับ แล้วก็พี่น้องสาธุชนนะครับ กล่าวอัญเชิญเทวดาทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล ให้มาประชุมกันเพื่อที่จะมาร่วมอนุโมทนาในการทอดถวายกฐินทานสามัคคีในปีนี้ พร้อมแล้วขอให้ทุกท่านพนมมือ Pharitvāna mettaṃ samettaṃ bhadantā. Avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo
นั่งแค่นั่ง
Ayambhadantā. สาธุ ข้าแต่เทพยดาเจ้าทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน สิริพระนามก็ดี พระนามก็ดี
ยืนขึ้น
ข้าพเจ้าได้เป็นตัวแทนพระสงฆ์ และก็อุบาสก
หัวโล้นๆ ดอกจ้า
ทุกคน ณ สถานที่แห่งนี้ ขอเชิญท่านได้มาเป็นสักขีพยานและอนุโมทนา ร่วมการทอดถวายกฐินทานสามัคคีของวัด